เป็นไงบ้านหลังใหม่นะชอบไหม อ๋อใช่ มาดูบ้านกันเลยอ๋อนั่นอะไรอะ อะไร นี่คือบ้านตุ๊กตาของฉันนะอะไรไม่ มันเป็นของฉัน ไม่มีทางบ้านต้องเป็นของฉันเอามา เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยโอ้ตอนนี้บ้านมีสองหลัง ดูนี่สิ เอาล่ะ เราต้องร่ายมนต์ และเราก็ได้ดินน้ำมัน ใช่ รีดให้เป็นแผ่นบางๆ เรียบร้อย จากนั้นก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเอามาติดที่ ผนังของบ้าน เยี่ยมมากวิเศษ สุดยอดโอ้ พู่กัน ไม่โอ้ไอติมอร่อยจัง มีงานต้องทำอีกมากมาย มาระบายสีกันเถอะ ให้เป็นสีเทาวิเศษไปเลยไอศครีมหมดแล้วโอ้มีอีกอันนึง โอ้ ฉันอยากเพิ่มอะไรบางอย่างเราต้องใช้ฟองน้ำ โอ้ ใช่เลย เรียบร้อย เราไม่ต้องการสิ่งนี้ โอ้ดูนั่นสิมีไม้ไอติมมากมายแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เอามาก่อน และก็กัดโอ้ เราใช้มันทำ ผนังบ้านของเรา ที่ฝั่งนี้ วิเศษ และที่ตรงหลังคา เสร็จแล้วฉันชอบมากๆและตอนนี้เราต้องทาสีให้เป็นสีดำ และระหว่างนั้นก็ต้องมีสีแดง อะไรนะนี่มันคืออะไร วาเนสซ่า อ๋อ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอะ ฉันทาบ้านสีชมพูเสร็จแล้วทีนี้ก็มาตกแต่งกันฉันจะเพิ่มมัชเมลโล่ ใช่ที่ด้านล่างของบ้านมันจะสวยมากๆ โอ้โห ช่วยฉันงั้นเหรอ เราคือทีมเวิร์ก เจ๋ง และทีนี้ เราจะทาสี ด้วยแปรงหัวใจ แบบนี้แหละ ดูสิ สดใสแค่ไหน และที่หลังคาฉันจะมีหัวใจใหญ่ๆแบบนี้ หัวใจมากมาย สวยจังเลย โอ๊ย ออกไปนะ ส่วนหลังคาของฉันจะมีค้างคาว นี่แหละของตกแต่งที่ฉันต้องการ และเราต้องมีปีกค้างคาวให้บ้านของฉันด้วย วิเศษ และหน้าต่าง ส่วนหน้าต่างของฉันจะเป็นสีขาว และก็ไฟนีออนที่หลังคา ดูหลังคาของฉันก่อนสิ ใช่แล้วมันช่างวิเศษไปเลย บู ไอ้ อย่ากลัวนะ ไม่เป็นไร ดูสิว่าฉันมีอะไร เทปสวยๆ เราจะใช้มันทำ พื้นบ้านของเรา เห็นไหมเหมือนกระเบื้องเลย ส่วนกำแพง เราจะตกแต่งด้วยโบว์สีชมพู น่ารัก และให้เธอด้วยนะ <laughs> หยุดนะ อะไร เกิดอะไรขึ้นนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มาดูกัน ชิ้นนี้แหละที่เราต้องการ เอามาวางที่พื้น เรียบร้อย และจากนั้นก็ทาสี ฉันชอบสีเทาแบบนี้มากๆ ส่วนผนังก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีดำ และอย่าลืมโคมไฟระย้า และมีเทียนโคมไฟอีกเยอะๆ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้ เตาผิง นาฬิกา เป็นไงล่ะ นี่แหละคือบ้านของแวมไพร์ ว่าไหม ฉันก็ชอบเหมือนกัน <laughs> อะไรเนี่ย ดูนี่สิ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู มีอ่างล้างจาน และก็เตา และนี่คือตู้เย็นเล็กๆ นี่ไง แล้วฉันจะเพิ่มชั้นวางของ ขนม และของตกแต่ง มากินซีเรียลที่เธอชอบสิ โอ้ฉันลืมโต๊ะไปเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง ใช่ ผนังต้องเป็นสีเขียวและมีดอกไม้ นี่ไง ทำความสะอาดนิดหน่อย มีโต๊ะและเก้าอี้ เป็นไงล่ะ มาเถอะ มากินอาหารเช้ากันเลย กินให้อร่อยนะบาร์บี้ กินเลยจ้า ใช่ ห้องออกมาสุดยอดมาก สวยจริงๆ ห้องของฉันช่างวิเศษเหลือเชื่อ อ๋อพรมนุ่มมากเลย เหมาะกับห้องชั้นต่อไปของเรา ส่วนผนังตกแต่งด้วยม่านสวยๆ เตียงสีชมพู และก็ไฟ โคมไฟ โต๊ะข้างเตียง โทรศัพท์ และตู้เสื้อผ้า เป็นไงชอบหรือเปล่าบาร์บี้ แน่นอนชอบอยู่แล้ว สวยจังเลย น่าทึ่งจริงๆ พักผ่อนนะ และก็มีเจ้าเหมียวน้อยๆ ทุกอย่างสีชมพูแบบที่เธอต้องการ ฉันก็พอใจเหมือนกัน ฮะ กลีบดอกไม้เหรอ เคท เอาออกไป เอาออกไป อ๋อกลิ่นหอมเหลือเชื่อ ที่พื้นของฉันจะมีกลีบดอกกุหลาบ และก็ที่ผนังด้วย สีแดงกับสีดำเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ เตียงของเรา ชุดนอน โต๊ะเครื่องแป้ง และเครื่องสำอาง เป็นไงเพื่อนรักของฉัน มันช่างเหลือเชื่อไปเลย ทุกอย่างแบบที่เราชอบ บ้านของฉันสีชมพู ฉันชอบแบบนี้มากกว่า และชั้นสุดท้าย มันจะเป็นห้องน้ำ นี่คืออ่างอาบน้ำของเรา มันเหมือนรองเท้าส้นสูง และที่ผนังก็มีผีเสื้อน่ารักน่ารัก ชุดอาบน้ำ และชั้นสำหรับของใช้ในการอาบน้ำ โต๊ะเครื่องแป้ง และก็มีเครื่องสำอางและเครื่องบำรุงผิว เป็นไงบาร์บี้ อ่างอาบน้ำสวยจังเลยอ๋อโฟมก็มีหอมจัง ผีเสื้อเหรอ ฉันมีอย่างอื่นที่ดีกว่าอีกนะ ค้างคาวไง <laughs> ติดที่ผนัง และก็เทียน รูปเหมือนและแน่นอนโต๊ะ สีดำเหมือนหัวใจของฉัน ขาดอะไรไปนะ อ๋อ มันคืออะไร โอ้แน่นอน เลือด ใช่ ฉันชอบนะ บีบใส่แก้ว โอ้ใช่เลย แล้วเธอชอบไหมล่ะ และส่วนสุดท้าย ไฟ ขอให้สนุกนะวาเนสซ่า ดูสิว่าฉันมีอะไร ฉันจัดพื้นที่สำหรับปิกนิกให้บาร์บี้คนโปรดของฉัน นี่ไง น่ารักและก็น่าอยู่ และอย่าลืมรั้ว ทุกอย่างเสร็จแล้ว เอาล่ะ ของฉันก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน ฮะ เด็กดีเจ้าหมาน้อย ส่วนบาร์บี้ของฉันมีรถด้วยนะ ส่วนของฉันไม่ต้องการรถหรอก <laughs> โอ้โห บ้านสวยจังเลย บ้านของฉันออกมาน่ารักมากๆ แบบที่เราต้องการ ฉันก็ชอบบ้านของฉันเหมือนกัน และถ้าพูดตรงๆ ฉันชอบบ้านของเราจริงด้วย ใช่ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย